ส่วนเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์นะสัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งรายงานกันอยู่เลยนะคะการเสียชีวิตของเด็กที่ลงไปเล่นน้ำคราวนี้เป็นเด็กอายุหนึ่งขวบสี่เดือนค่ะเดินเตาะแตะเลยวัยนี้แล้วก็เดินไปจมน้ำในร่องน้ำนะคะเป็นสวนผักหลังบ้านเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งอุทาหรณ์ที่เกิดขึ้นนะให้ดูนี่คือสภาพคอกกั้นเด็กที่บ้านที่คุณพ่อเนี่ยทำไว้ให้ลูกป้องกันไม่ให้ลูกชายลูกเล็กไม่ให้ไปเล่นซนนะเหตุเกิดหลังบ้านนี่แหละค่ะหลังบ้านมีร่องสวนปลูกผักมีพืชผลทางการเกษตรห่างจากตัวบ้านไม่เกินร้อยเมตรป้าของเด็กบอกว่าตอนเช้าก็ปล่อยให้เด็กคนนี้อยู่ในคอกในบ้านแล้วก็แต่งตัวให้เด็กนักเรียนคนอื่นไปส่งที่โรงเรียนใกล้บ้านพอป้ากลับมาถึงก็เห็นว่าน้องแน็กหรือว่าน้องหนึ่งขวบสี่เดือนร้องไห้จ้าเลยยายที่อยู่ข้างบ้านก็เดินมารับไปเลี้ยงแต่ไปตามหาไม่เจอน้องก็เลยโทรแจ้งพ่อเด็กโทรแจ้งกู้ภัยตอนนั้นก็ใจไม่ดีและโทรแจ้งอยากให้ทุกคนช่วยกันตามหาและไม่ไม่คิดว่าจะไปเจอน้องเนี่ยจมน้ำอยู่ในร่องน้ำที่สวนหลังบ้านค่ะ
ป้าข้างบ้านเขาเห็นว่าเด็กในคอกมันร้องเขาก็เลยเอาออกจากคอกไปเลี้ยงบ้านเขา บ้านก็อยู่ติดๆกันนั่นแหละ
หมานะหมาไม่อยู่ในบ้านอ่ะ
พอเสร็จแล้ว เราก็แต่งตัวให้นักเรียนแต่งตัวนักเรียนเสร็จเราก็ไปส่งเด็กที่อบตประมาณสองโมงสิบหกสิบเจ็ดนั่นแหละ แล้วกลับมาถึงบ้านสองโมงยี่สิบนิดๆมาถึงก็มาถามว่าหลานมันอยู่บ้านยายไม่กลับเลยเหรอโทรหากู้ภัยแล้วก็ตามหากันต่อ แล้วพ่อเขามาเจอในน้ำเวลามันก็ผ่านไปเก้าโมงสี่สิบแล้ว
อืม
มันลอยขึ้นมาแล้วอะแล้วพอกู้ภัยมาก็คือมันหมดปัญญาช่วยแล้ว
แล้ว
อืม
แต่ถอนหายใจนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร่องสวนผักนะครับที่ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองตำรวจชุดสืบสวนสภ.สีบัวทองแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลแสวงหากู้ภัยเดินทางไปตรวจสอบพบศพเด็กทารกอายุหนึ่งขวบนอนอยู่ในร่องสวนครับมีจอกแหนติดอยู่ตามร่างกายครับสวมรองเท้าแตะเนี่ยจุดนี้คุณผู้ชมไปเจอร่างของน้อง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าน้องเนี่ยกำลังหัดเดินนะก็เดินตามคนในบ้านเป็นประจำค่ะส่วนที่มีการขั้นกอกให้เออกั้นคอกให้เด็กเอาไว้เนี่ยก็คืออยู่ไม่ไกลจากทางเดินไปสวนหลังบ้านตอนนี้ตำรวจก็สอบปากคำพยานเก็บหลักฐานต่างๆนะคะจากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายเดี๋ยวจะมีการสอบสวนคนใกล้ชิดอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ